ซาวินโยตอนนี้ผมว่ามีความมั่นใจแต่คลาสไม่ถึงไม่มีกองกลางตัวรับที่แท้จริง ที่แท้จริงคือไงก็คือที่อยู่ holding ตรงนั้นเลย รับบอลจากกองหลังพาบอลขึ้นไปนะไม่มีไรเดอร์ถึงในรูปแผนเขาเนี่ยจะเป็นกองกลางตัวรับ holding อะแต่ว่าหน้าที่เขาทำในวันเนี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นนะนะไรเดอร์เขาเป็นสไตล์ที่แบบวิ่งสอดขึ้นไป แล้ววันนี้ก็เช่นเคยเขาก็วิ่งสอดขึ้นไป เป๊ปเขาก็น่าจะลองแผนนั่นแหละ เป็นดอนนาเซฟหลายลูกมาก ซานโชยิงสองลูกจ่อๆดอนนายิงเซฟได้ ฮึดแบบกระตุ้นเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย ก็คือไม่เสียเพิ่มอะแต่ว่าเราก็หาประตูแรกไม่ได้ มีประตูที่มามุดเปิดให้ฮาแลนด์ลูกนั้นคือแบบตะโกนลั่นบ้านแล้วแบบได้แล้วเว้ยกว่าจะได้ สุดท้ายล้ำหน้าไปถ้าลูกนั้นได้นะคือฟินนะแต่มันไม่ได้แล้วมาพูดถึงฮาแลนด์นั่นแหละก็คือนัดที่แล้วที่ยิงยิงได้ก็ก็ความสามารถเขาล้วนๆน่ะคือแมนซีตอนนี้พึ่งแต่ฮาแลนด์คนเดียวนะคนอื่นก็ยิงคนละหนึ่งลูกต้องรออาเป๊ปให้โอกาสพวกมามุดหรือว่าแชร์กีบ้างว่าเขาจะเปลี่ยนสไตล์ของแมนซีได้หรือเปล่าที่พึ่งแต่ฮาแลนด์มาใช้มามุดไหมยิงได้ยิงได้เหมือนกันแชร์กีก็น่าจะยิงได้เหมือนกันนะตอนนี้ก็แล้วแต่เป๊ปแบบว่ามามุดหรือซาวินโยหรือแชร์กีซาวินโยตอนนี้ผมว่ามีความมั่นใจแต่คลาสไม่ถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ต้องเค้นฟอร์มมากกว่านี้นะผมก็ไปดูในในช่องแมนซิตี้ก็จะเป็นคลิปเที่ยวบ้านของซาวินโยนะเขาก็ดูภูมิใจในความเป็นแมนซีของเขาเขาดูมุ่งมั่นมากแต่คลาสบอลนะยังไม่ได้ผมไม่ได้เกลียดซาวินโยแล้วผมก็ให้กำลังใจเขานะแบบว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องมาแต่ตอนนี้ก็ยังก่อน